พี่น้องสาวเดือนสิพาล้างถ้วยล้างชามนะคะ ล้างถ้วยล้างชามก่อน แม่บ้านของเราเหมือนเดิม ยามเช้าเนาะจ้ะเนาะ ข้างหม้อข้าวเลยเด้พี่น้อง ข้างหม้อข้าวแล้วจ้า ข้าวเป่าไฟแล้วเรียบร้อยก็มาล้างถ้วยล้างชามนะคะทุกคน วันนี้กระแดดบ่ออก บ่มีแดด มีแดดบ่มีหยังเลย สิซักผ้าซักแพรด้วยจ้ะเด้อ ปั่นผ้าก่อนมื้อนี้ ปั่นผ้าปั่นแพร เรียบร้อยก่อนเลยนะคะ ปั่นผ้าปั่นแพร ได้เวลาแล้วผ้าลายอะ ผ้าลายแล้วก็จัดเลยมื้อนี้นะคะทุกคน เพราะว่าบ่ได้ซักสองมื้อแหละพี่น้อง ว่าฝนตกนั่นล่ะเลยบ่ได้ซักผ้า บัดนี้ละแล้วแล้ว ฝนบ่ตกแล้ว ล้างหม้อวาง นี่ก่อนพี่น้องถ้วยชาม เรียบร้อย ยามเช้ามาเข้าโหมดแม่บ้านเหมือนเดิมทุกประการ ว่าสิทอดไข่ ว่าสิทอดไข่พี่น้องก็บ่ทันได้ทอดอยู่ ทอดไข่ทอดกินข้าวยามมื้อเช้า ทอดไข่ ทอดไว้นี่ก่อน นุ้ย นุ้ยได้ยินเสียงแมวไหม ปิดประตูเลยเด้อ ปิดประตูหน้าบ้านน่ะลูก ฮะ ปิดยังประตูหน้าบ้าน เสียงแมวเข้ามา ปิดประตูหน้าบ้านเลย แมว เสียงแมวฮ้อง คัดก่อนพี่น้อง คัดอ่างนำเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ เป็นเอาวางถ้วยวางชามไว้ บ่ค่อยคัดปานใดนะพี่น้อง คัดก่อน เสียงแมวอยู่ทางหลังพุ่น ได้ยินบ่พี่น้อง อยู่หลังครัว ฮ้องแมวแมว เรียบร้อยแล้ว มาล้างอ่างนี่แหละนะคะ มาล้างซันไลต์ มันเป็นคราบมัน ลางเทื่อเฮาก็ล้างซันไลต์เอาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะคะทุกคน สะอาดเรียบร้อยแล้วบัด วางหม้อกระทะ วางหม้อกระทะเก็บเข้าที่เข้าทางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปิดแก๊สนะคะ ต้มปลาดุกน้อย ที่เหลือเมื่อวานนี่แหละ ปลาดุกกะทันได้เบิดอยู่ เสียงแมวฮ้องไหม แมว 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 ฮ้องอยู่หลังบ้าน แมวเขาเจ้าเลี้ยงไว้ แมวเลี้ยงไว้ แมวเลี้ยงไว้กะนี่ล่ะ เสียงฮ้อง ก็หาก็ได้เห็นได้ยินมื้อนี้แหละ ที่ผ่านมาก็บ่ค่อยได้ยินดอกพี่น้อง ก็หาก็ได้ยินมื้อนี้แหละเสียงแมวฮ้อง ก็เห็นอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้มายุ่ง บ่ได้อิหยังนะ แต่ว่ามื้อนี้ได้ยินเสียงฮ้องเลย เช็ดความสะอาดนะคะ เครื่องซักผ้าจักหน่อย ซักผ้า เครื่องซักผ้าของเรา เมื่อคืนฝนตกมาน้ำก็ย้อยลงมานี่เด้พี่น้อง น้ำย้อยลงมาใส่เครื่องซักผ้า ย้อยลงมาเลย ย้อยลงมา ย่านแต่ว่าถืกปลั๊กไฟหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เสียว เสียวปลั๊กไฟเนาะจ้ะเนาะ สาวเดือนสิปั่นผ้าเลยเด้อพี่น้องเนาะ ปั่นเลยเดี๋ยวนี้ เอาผ้ามาใส่แล้วเรียบร้อยแล้ว ปั่นเลยจ้า โอ้ แฟบนี่ก็ฉีดยาก ทีแรกว่าสิเอาอันเป็นน้ำยา โอ้ เล็บก็ออกหลุดเลยพี่น้องเอ้ย นุ้ย แม่ไม่ได้ให้เล่นเกมนะนุ้ย เอามาเลย มาเลย ไม่ได้ให้เล่นเกมนะ ฮะ ไลฟ์สดในติ๊กต็อก ใส่มาเบิ้ง ไลฟ์สดในติ๊กต็อกเพิ่นว่า ใส่เบิ้ง ใส่ว่าไลฟ์สดในติ๊กต็อกมาเบิ้ง ใส่
นี่
ใส่เบิ้ง มีคนดูไหมลูก
เดี๋ยวกำลังขึ้น
ได้ยินเสียง เอาชาร์จแบตเตอรี่แม่ แบตเตอรี่จะเบิดแล้วนะ น้อยๆ ก็ไลฟ์สดในอันติ๊กต็อกเป็นพะนะพี่น้อง ไลฟ์สดในติ๊กต็อกเป็น สาวเดือนละเงิดหลาย เอาขออนุญาตกวาดซะก่อนเนาะ คลิปนี้พุ้นนะ ในครัวเฮาก็อยากฮก ฮกพี่น้อง ฮก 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 เรียบร้อย ขยะก็บ่ได้เอาไปทิ้มอยู่ ขยะก็ได้พี่น้องบ่ได้ไปทิ้มเลยนะคะ ข้าวกำลังจะขึ้นอายเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งข้าวเฮาก่อน นะคะ เบิ่งข้าวเฮาก่อนนะ อีหลีพี่น้องพุ่นนะ มาขึ้นอายแล้ว โอ้ย คาวเดียว ว่าสิทอดไข่นะคะ ทุกคน ว่าสิทอดไข่กับว่าสิตำน้ำพริกปลาอีกละ มัก ผักหลายแฮง น้ำพริกปลา น้ำพริกปลาดุก เหลือโตนึงนะ ตำกินอีกก่อน เพราะเมื่อวานสาวเดือนไปอันตลาดมาเมื่อวานนี้ เอาน้ำใส่หม้อก่อนพี่น้อง ขออนุญาตเอาน้ำใส่ต้มปลาดุกอีกก่อน น้ำใส่หม้อต้มปลาดุก สาวเดือนสิต้มปลาดุกเหลืออีกโตนึง ว่าป่น ตำป่นนะ เสียดาย กินแล้วก็แซ่บ แซ่บแฮง โดนๆกินเทื่อนึง เอาปลาแดกใส่ ปลาแดกใส่ ขาดบ่ได้แม่นปลาแดกเฮา ใส่เลยจ้า บ่แม่นปลาแดกสิเบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ไปตลาด ไปห้างก็บ่ได้ซื้อมาไว้ได้ปลาแดกปลาร้าก็ได้ ข้าวเริ่มสุกแล้ว อ่ะ บัดนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆ รับชมคลิป สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า